ต้มยำอมรินทร์วันพุธนี้มาคืนเกรงกับเพลงพื้นบ้านในแบบจังหวะแรปของศิลปินแห่งชาติแม่ขวัญจิต ศรีประจัน
ต้มยำอมรินทร์มาในถิ่นในที่แม้เจอวันนี้สวยสวยทั้งนั้น น้องฝ้ายก็สวย น้องเอิร์ธก็งาม น้องอ้วนก็ตามมามันสวยยิ่งกว่าแต่ว่าแม่ขวัญจิตเอ้ยสวยกว่าละไม่อยากโฆษณากันหรอกนะนะ
พร้อมเผยเรื่องเมาส์กับคู่จิ้นคนสนิทอย่างพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ถ้าสมมุติว่าไปงานเนี้ยถ้าหน้าเวทีก็ไวยพจน์ดึงแล้วนี่ครับไวยพจน์นี่เมียไวยพจน์ขวัญจิตอะไรเงี้ย
แล้วเมียตัวจริงเขามีไหมแม่
มีมีทั้งหลายคนแต่ที่ไป
ตายคุณพ่อคะดิฉันไม่ได้พูดนะคะพ่อ
และมาร้อยจังหู้กับร้านอาหารใต้ชื่อดังแห่งย่านลาดพร้าวกับร้านครัวพี่เล็กข้าวแกงหาดใหญ่แซ่บพร้อมกันเที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์
ที่ต้มยำอมรินทร์